สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเรายังอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เหมือนเดิมนะครับเราก็จะพาไปเที่ยววัดพระสิงห์วรมหาวิหารนะครับซึ่งวัดพระสิงห์นี้นะครับก็คือเป็นวัดที่สำคัญวัดหนึ่งนะฮะของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เพราะว่าวัดพระสิงห์นี้นะครับเป็นสถานที่ประดิษฐานพระสิงห์นะครับหรือว่าพระพุทธสิหิงค์นั่นเองนะครับ วัดพระสิงห์นี้นะครับก็คือเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกนะครับชนิดวรมหาวิหารนะครับตั้งอยู่ในบริเวณคูเมืองจังหวัดเชียงใหม่เลยนะฮะบริเวณถนน3ล้านตำบลพระสิงห์จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับ พูดมาอย่างนี้แล้วหลายคนคงจะคุ้นๆนะครับเพราะว่าวัดพระสิงห์นี้นะครับก็คือบริเวณอีกด้านหนึ่งของถนนคนเดินท่าแพนั่นเองนะครับของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ และวัดพระสิงห์นี้นะฮะก็คือมีพระพุทธรูปที่เป็นศิลปะเชียงแสนนะครับแล้วก็รู้จักกันดีในนามของเชียงแสนสิงห์หนึ่งนะครับ
นี่คือบริเวณข้างนอกนะครับ นี่คือพระ วิหารใหญ่นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็คือจะเป็นที่ตั้ง เจดีย์อะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับ ครับ ตอนนี้ก็คืออยู่ที่วัดพระสิงห์นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไหว้วัดพระสิงห์กันนะครับ
ครับผมนี่ก็คือประวัติย่อๆของวัดพระสิงห์นะครับก็คือในช่วงรัชสมัยของพญาผายูนะฮะกษัตริย์เชียงใหม่ราชวงศ์มังรายนะครับโปรดเกล้าให้สร้างวัดขึ้นในช่วงปีพ.ศ. 1888 นะครับ ช่วงแรกๆนะครับก็คือให้ก่อสร้างเพียงแค่เจดีย์สูง 23 วานะฮะเพื่อที่ว่าจะบรรจุอัฐิของพญาคำฟูนะครับต่อมาในอีก 2 ปีนะครับจึงได้สร้างพระอารามเพิ่มขึ้นนะครับ และนอกจากพระอารามแล้วนะครับก็ยังได้มีการสร้างเสนาสนวิหารศาลาการเปลี่ยนหอไตรหรือว่ากระทั่งกุฏิของพระสงฆ์นั่นเองนะครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะจึงทรงแต่งตั้งวัดนี้ชื่อวัดลีเซียงพระ และในสมัยของพญาแสนเมืองมานะฮะได้ขึ้นครองราชย์ในเชียงใหม่ในขณะนั้นนะครับและโปรดให้อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์นะครับซึ่งอัญเชิญมาจากเชียงรายมาประดิษฐานณวัดแห่งนี้นะครับและต่อมานะครับในวันที่ 23 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2483 วัดพระสิงห์นะครับได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าให้ยกเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหารนั่นเองนะครับ ครับผมนี่ก็คือเป็นบริเวณส่วนด้านหลังของวัดนะครับก็คือจะมีต้นไม้เยอะแยะเลยนะครับบรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะครับ และตรงนี้นะฮะก็คือเป็นองค์พระเจดีย์ใหญ่ซึ่งตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งของวัดเลยก็ว่าได้นะครับ
ครับผมก็คือ เป็น วัดพระสิงห์นะครับ เป็นวัดพระสิงห์นะครับ เดี๋ยวเราจะไป วัดที่3กันต่อนะครับ เดี๋ยวจะเป็นวัดอะไรนะรอติดตามชมกันเลยครับ มาถึงรถแล้ว